สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่นุชจะพาทุกคนนะมาทำความรู้จักในเรื่องของมาตราแต่ละมาตราที่เราจะเจอบ่อยมากนะคะ ในแบบของภงด3กับภงด53เรานะคะ ซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยจะต้องไปติ๊กที่มาตราไหน วิธีการพิจารณาขั้นแรกเลยนะ ดูว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นหน่วยงานราชการ หรือเป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นนิติบุคคลนะคะ ให้แยกออกมา2แบบก่อนนะ ถ้าเราเป็นหน่วยงานราชการ แล้วหน่วยงานราชการของเราเนี่ยมีการจ่ายเงินให้กับบุคคลธรรมดา ค่าจ้างค่าบริการค่าสินค้าอะไรต่างๆ ที่อยู่ในหลักเกณฑ์การหักภาษีหน้าที่จ่ายนะ จะต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดานี้นะ แล้วนำส่งเป็นภงด3โดยให้ติ๊กที่มาตรา 50 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 นะคะ อันนี้คือถ้าเราเป็นหน่วยงานราชการหักภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดา แล้วก็ยื่นแบบเป็นภงด3นะ อันเคสนี้ ส่วนเคสที่ 2 ถ้าตัวเราคือบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือนิติบุคคลนะคะ ถ้าเราอยู่ในสถานะนี้เป็นผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่าย แล้วเราก็จ่ายเงินให้บุคคลธรรมดาเช่นกันนะคะ เป็นการจ่ายค่าสินค้าบริการต่างๆ ที่อยู่ในเงื่อนไขของการหักภาษีหน้าที่จ่าย เรามีการจ่ายเงินให้บุคคลธรรมดา แล้วก็หักภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาเนี้ยนำส่งภาษีให้สรรพากรตามแบบภงด3เหมือนกัน แต่เวลาที่ติ๊กมาตราให้มาติ๊กที่มาตรา3เตระศักดิ์เอาใหม่นะผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายเป็นนิติบุคคล หักภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดา ให้ส่งเป็นภงด3โดยติ๊กที่มาตรา3เตระศักดิ์ส่วนมาตรา 48 ทวินะคะ ที่เห็นอยู่ในภงด3ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นมาตราที่เฉพาะเจาะจง รู้แค่ว่ามาตรา 48 ทวิเนี่ยใช้สำหรับกรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยออกภาษีเงินได้แทนนะคะ ให้กับผู้ขายรู้แค่นั้นพอ แต่ว่าถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันเป็นกรณีที่เฉพาะเจาะจงนะคะ เคสที่ 2 คือถ้า ผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายเป็นหน่วยงานราชการนะคะ แล้วก็มีการจ่ายเงินค่าจ้างค่าทำของค่าบริการค่าซื้อสินค้าก็ตามนะ ให้กับนิติบุคคล ผู้หักคือหน่วยงานราชการ จ่ายเงินให้กับนิติบุคคล ซึ่งเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ตาม และมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยให้นำส่งเป็นภงด53นะ เป็นภงด53แล้วมาติ๊กที่มาตรา 69 ทวิ มันจะอยู่หลังสุดเลย แต่ถ้า เรานะคะเป็นผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายอยู่ในฐานะของนิติบุคคล เป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด มีการจ่ายเงินให้กับนิติบุคคลเช่นกัน เป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยค่ะ เวลาที่ผู้หักซึ่งเป็นนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายนิติบุคคลเช่นกันเนี่ยก็นำส่งเป็นภงด53นะคะ โดยที่มาติ๊กที่มาตรา3เตระศักดิ์ อีกหนึ่งมาตรานะคะที่เราจะเห็นอยู่ในภงด53นะคะก็คือมาตรา 65 จัตวามาตรานี้จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะมาตรา 65 จัตวานี่คือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ระหว่างบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะมีการจ่ายเงินซื้ออสังหาริมทรัพย์กับบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดนะถึงจะมีการนำส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายแล้วก็มาติ๊กที่มาตรา 65 จัตวาหน้าตราเนี่ยมันจะลึกไปอีกนิดนึงดังนั้นเนี่ยถ้าโดยทั่วๆไปหน่วยงานเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ไม่ต้องไปสนใจมาตรานี้นะคะสรุปนะถ้าเราเป็นหน่วยงานราชการให้ติ๊กท้ายสุดเลย ไม่ว่าจะเป็นภงด3หรือภงด53นะคะให้ติ๊กมาตราที่อยู่ขวามือสุดแต่ถ้าเราเป็นหน่วยงานเอกชนนะคะเวลาที่ยื่นภงด3ภงด53ก็ติ๊กตัวหน้าสุดเลยนะคะก็คือมาตรา3เตรสามนั่นเอง แตกต่างกันแค่นี้แหละค่ะแต่ถ้ามีการติ๊กที่มาตราผิดถามว่ามีผลอะไรไหมพี่นุชว่าไม่มีผลอะไรหรอกเนาะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย